ฝนตกใหม่โพ่ง เต็มทุงเลยไหม ออกหากินหนึ่งสอง สาม โอ้ยสี่ พูดมาพูดมาพูดมา โอ้ย คืนนี้มันเยือกเย็นจริงๆเนาะ น่ากลัวด้วยโอ้แป๊ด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 เลย ปุ๊บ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 โอ้โหหายคืนผีโพงสำเนาะ โอ้ฝนตกแห้งครับผม ฝนตกแห้งบึงโพงออกหากินครับผมโอ้ยเต็มห่วยเลยเต็มห่วยเลย เบิ่ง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  แดงจึงกึ่งจริงๆเลย คันแถวนี้โพงสิหลายนะ ออกหากินถ้าฝนตกเนี่ยครับผมเบิ่งอ่ะ สองสามดวงพุ่นว่ะพุ่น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  พุ่น คักเลย โอ้ย พุ่นพุ่นพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ เงี้ยงไฟใส่กับโบบ่สะทกสถานเลย หาซื้อได้ไปดอกบาวน้องเว้ย ขนคิงลุกเลยครับผม น้ำห้วยมันบกครับพี่น้อง น้ำห้วยมันบกเราก็เจอลมมาแรงเอาไอ้มันคือฝนสิตกกันนะ ลมทั่วทิศทั่วแดงครับผมฝนใหม่ครับผมแห้ง มันเลยออกหากินดีโพ่ง โอ้ยเต็มห้วยเลยครับ โมเมน เรื่องเรียนเลยครับผม วันพระใหญ่สำนะ วันพระวันพระ โอ้ยเป็นตาญาติครับผมพี่น้อง พอน้องเอาคอยมาก็ได้ครับพี่น้องเด้อไปเบิ่งงัวนำ ย่าน เอางัวผูกในคงในคอกก่อน คุณการบินโดรน รักคุณเท่าฟ้า โอ้โอ้ โอ้ฟ้าเหลื่อมครับฟ้าเหลื่อม น่ากลัวจริงๆเลย เขาไม่หมากับสีฟ้าก็บ้านครับว้าย มันสิมากินบ่น้อโพ่งมากินหมาบ่น้อ หมาก็หายครับผมตายไปสอง ไปครับผมเอาตัวนี้เอาไปให้แมวแมวต่อครับ ว้า กินให้อิ่มเลยหมาเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง รับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับว้ายยานหนาวหำเลยครับผมเอ้ยไปก่อนแล้ว ว่ากันเลื่อมเข้าไปแมวกันครับผมนึกว่ากันครับพี่น้องอยู่ดีเมี่ยงครับผมรับฝันดีราตรีสวัสดิ์เงินทองไหลมาเทมาครับผม โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีลำด้วยลำด้วยครับผมอ่า อ่า